ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้มากันแบบหน้าสด แล้วก็ยังไม่มีวิกอยู่บนหัวเลยนะคะ วันนี้ทุกคนเห็นรูปปกแล้วว่าปาล์มจะมารีวิวนะคะ เป็น cushion ที่เพิ่งออกมานะคะ ของแบรนด์ MILLE นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ทำพวกแบบ base makeup ได้ดีนะ ไม่ว่าจะเป็น primer ของเขาหรือว่ารองพื้น cushion อะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีนะคะ วันนี้ก็ไปสอยตัวนี้มา ซึ่งเขามีเป็นแบบตลับนะคะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู แต่ว่าเขาก็ทำแบบซองขายใน 7-Eleven ด้วยนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ชิง นี่นะคะ MILLE Perfect Matte Long Wear Cushion ค่ะ มี SPF 50 PA 3 บวก สีที่มีจำหน่ายก็คือ 02 Natural นะคะ นี่เขาก็บอกว่าติดทนบางเบากันแดดแล้วก็ปกปิดนะคะ มีส่วนผสมของ niacinamide แล้วก็ ceramide แล้วก็ tea tree ด้วย ก็แบบคนที่เป็นสิวสามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าปาแบบเป็นคนไม่ได้เป็นสิวอะไร เมื่อวานลองไปประมาณนึงรู้สึกว่าชอบเนื้ออยู่นะ เขามีขนาด 6 กรัมนะคะ ราคา 59 บาทนะ ที่น่าจะขายในเซเว่นนะคะ เดี๋ยวมันจะซูมหน้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะทดสอบ ซึ่งหน้าปามก็จะมีรอยสิวนะคะ แล้วก็เนี่ยรอยต่างๆ กระเกรอะอะไรเงี้ยชัดเจนรอยคล้ำใต้ตานะคะ คือก็ไม่ได้หน้าใสมาก แต่ก็ไม่ได้แบบมีร่องรอยให้ต้องการปกปิดเยอะอะไรเงี้ย ไม่ได้มีหลุมสิวนะคะ เดี๋ยวปามจะ อันนี้คือสีนะคะ แล้วก็เนื้อเขาจะมีความแบบว่าสีโอเคเลยนะ แล้วก็เนื้อไม่ได้แบบข้นอ่ะ แล้วก็ไม่ได้เป็นน้ำเหลวๆซะทีเดียว ก็จะลงที่ใบหน้าไปเลยนะคะ เนี่ยสีโอเคมากเลยนะ สีโทนเหลือง แต่ว่าไม่ได้ เท่าที่ลองคือไม่ได้เหลืองแบบมินเนี่ยนอ่ะ ถือว่าเป็นเหลืองที่ รับได้นะคะ แล้วปามก็จะใช้คู่กับอุปกรณ์ตัวใหม่ที่ซื้อมานะคะ คือ Oni นั่นเองนะคะ เป็นพับมัชเมลโล่นุ่มมากทุกคนไปหาซื้อนะในคอนวีนะคะ มันทำให้การลงรองพื้นง่ายขึ้น วันนี้มารีวิว 2 อันเลยดีไหม ดูดิ แล้วก็เนื้อของ MILLE ดูดิปกปิดมาก เดี๋ยวซูมอีกนิดนี่เห็นปะ แต่บางเบาอ่ะ แบบปกปิดแต่บางเบาอ่ะ ดูดิ แล้วสีดีมาก สำหรับปาล์มนะ สีแบบโอเคมากๆเลย รอยคล้ำใต้ตา รอยแดง รอยดำ อะไรอย่างเงี้ย ปกปิดไปได้เลยนะคะ สีดีคือหน้าว่ามันจะดำๆแดงๆหน่อยเนาะ อะไรเงี้ย แล้วตัวเนี้ยเหมือนแบบเป็นเหลืองที่มันโอเค ไม่ได้แบบเหลืองที่ทำให้แบบรู้สึกว่า หน้ามันจะเหลืองเกินไปกว่านี้ หน้ามันจะเป็นมินเนี่ยนอะไรเงี้ย เป็นเหลืองที่แบบ ยังให้โทนสว่าง ให้ความสว่างบนใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วดูการปกปิดดีมันดีมากเลยอะแบบไม่ต้องลงเยอะด้วยนะคะ แล้วก็หาพวกอุปกรณ์ที่มันรู้สึกว่าไม่ได้กินรองพื้นอะซึ่งตัวเนี้ยไม่ได้กินรองพื้นเลยกระเกรอะอะไรก็คือ พังไม่ได้นะคะ เนี่ย ตรงไหนที่อยากเพิ่มการปกปิดก็ย้ำไปอีกนะคะ คนผิวแห้งใช้ได้นะตัวนี้เท่าที่ลองไปเมื่อวานก็ไม่ได้แบบหนาตืบไม่ได้ทำให้รู้สึกแบบ มีอะไรบนใบหน้ามากมาย คือบางทีแบบถ้ามันหนาหรือว่ามันแบบ full coverage มากๆอย่างเงี้ย คนผิวแห้งจะไม่ค่อยชอบนะคะ เพราะว่าเราต้องการความบางเบา แล้วปาไม่ได้เซตแป้งเลย คือตอนนี้ไม่เซตแป้งอะไรเลย เซตแป้งอะไรไม่ได้เลย <laughs> ชีวิตพอเซตแป้งปุ๊บ เป็นขุยเป็นคราบเลย ซึ่งแป้งดีนะ แต่ว่าหน้าเราเนี่ยมันแห้งมากๆเลย แล้วปามก็เอาลงแบบเอาออกมาไม่ได้เยอะค่ะ มันถือว่าแบบ ปกปิดดีจังเลยอย่างเงี้ย แล้วผิวสวยสวยดูดิ ปกปิดแบบ น้อยจนถึงกลางๆแบบ อะไรเงี้ย light to medium นะคะ ไม่ขนาดแบบ full coverage ขนาดนั้นอะดูดิผิวสวยอ่ะชอบ happy พวกรอยกระพรางไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ รอยสิวรอยดำอะไรเงี้ยก็ปกปิด กริปนะ แต่ถ้าใครเป็นมีหลุมสิวรอยแดงเยอะๆอันนี้ก็เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะแบบพอจะปกปิดขนาดไหม แต่ว่าในผิวของปาล์มเนาะ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะคะ ตอนนี้เที่ยงแล้วนะคะ 17 นาทีเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีตอนเย็นๆเนาะค่ำๆว่าหน้านี้จะเป็นยังไงบ้างที่ไม่ได้เซตแป้งนะคะ มันจะไม่เซตแป้งเลยแล้วก็ออกไปข้างนอกนะคะ
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่ม53 นาทีก็คือ 4 ทุ่มแล้วเนาะ ก็หลังจากที่บามนะคะ แต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงโดยใช้ cushion MILLE ตัวนี้นะคะ ไปผจญเผชิญข้างนอกทุกคนก็จะเห็นว่า <laughs> เจอแดดที่ร้อนแรงแผดเผามากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูหน้ากันเนาะเดี๋ยวเปิดไฟนิดนึง อันนี้คือหน้าที่ใช้รองพื้น MILLE โดยที่ไม่ได้ลงแป้งนะคะ ก็ ผิวก็จะเป็นประมาณนี้ ก็มันจะมีคราบตรงจมูกอะค่ะ นิดนึง แล้วก็ผิวหน้ามันจะมีความขุยๆนิดนึงเวลามันเจอขน แต่ว่ามันไม่ซีเรียสนะคะ แล้วก็ตกร่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หน้าผากเนี่ยก็จะมีคราบนิดนึงตรงเนี้ย เห็นไหมเป็นคราบๆนะคะ เนี่ย แล้วก็เนี่ยมีคราบ เนี่ยหลุดตรงจมูกนะคะ แล้วก็เนี่ยคราบ นี่คือไม่ได้ลงแป้งนะ แต่รู้สึกว่าคราบเยอะเลยอะคราบเยอะมาก นะคะ ก็ถือว่าเป็นรองพื้นที่ ถือว่าปกปิดอะสีดีนะ สีดีเลยสำหรับตัว MILLE เบอร์ 02 Natural นะคะ แต่ว่าสำหรับผิวแห้งเนี่ย ก็มีการเอฟเฟกต์นิดนึงว่ามันจะมีความเป็นคราบหลายจุดอย่างที่เห็นก็คือตั้งแต่เที่ยงเนาะจนถึงตอนนี้ก็คือ4 ทุ่มก็หลายชั่วโมงมากๆแล้วเกือบ 12 ชั่วโมงเลยเกือบก็คือ 10 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งมันก็ยังถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับผิวปาถ้าดูเหมือนแบบ ข้างแบบไกลๆอ่ะแต่พอเหมือนซูมเข้ามา เราจะเห็นว่ามันก็มีจุดด่างพร้อยอ่ะเพราะว่าเราก็ใช้เวลามาทั้งวันอะไรเงี้ยนะคะ ก็โดยรวมปาล์มชอบสีนะ แล้วก็ชอบ เนื้อสัมผัสของเขาชอบเวลาลงคือเป็นความแบบสบายหน้าบางเบา แล้วมันมีความปกปิดที่โอเคไม่ได้แบบกริบมากอะไรเงี้ย แต่ ไอ้ช่วงคราบเนี่ยปาล์มคิดว่าเป็นเพราะว่าออกไปเจอแดดเจอลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นเรื่องปกติปาล์มไม่ซีเรียสนะคะ ใครจะซีเรียสก็ซีเรียสไปก็อาจจะมี primer เพิ่มเติมเป็น primer ของ MILLE ก็ได้สเปรย์น้ำแร่อัดไปเยอะๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ โอเค เดี๋ยวปาล์มก็จะล้างหน้าอาบน้ำแหละนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สรุปให้ฟังแบบ สั้นๆว่าเป็นรองพื้นเป็น cushion ที่ปาล์มว่าผิวโอเค แต่ว่ามันก็แอบเป็นคราบปาล์มชอบตรงที่ว่ามันแบบบางเบา แล้วก็ปกปิดแบบน้อยจนถึงกลางๆยังให้ผิวที่ฉ่ำวาวอยู่ แล้วก็ไม่ได้กริบมากอะไรเงี้ยปาล์มชอบประมาณนี้ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นคราบแล้วก็จะแบบ เศร้านิดนึง แต่ส่วนตัวไม่ซีเรียส ถ้าใครซีเรียสก็อาจจะแบบอย่างที่บอกว่าหา primer เพิ่มเติมเหมือนเนาะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ตามมาในโซเชียลมีเดียนั่นค่ะ รีวิวจ้า by Pamalee Twitter หรือ IG เป็นไรนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยไม่งั้นจะพลาดของถูกและดี ราคาหลักสิบหลักร้อยต้นๆ ไม่เกิน 300 ไม่เกิน 500 แน่นอน แล้วก็ใครใจดีจะ donate ให้ปาล์มกดปุ่ม Super Thanks ได้เลย รายได้ตรงนั้นจะเป็นส่งตรงถึงปาล์มนะคะ หรือว่าจะ สแกน QR code พร้อมเพย์ส่งตรงให้ปาล์มโดยตรงโดยที่ทาง YouTube จะไม่ได้หักเปอร์เซ็นต์ ใครไม่สะดวกใจ donate ค่ะ สามารถดูโฆษณาโดยไม่กด skip ให้ปาล์มตรงนั้นก็จะเป็นรายได้เช่นกัน วันนี้ลาทุกคนไปก่อน กลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย